ฮัลโหล สวัสดีครับ เราก็ได้ของดีประจำฤดูกาลนะครับผม นั่นคือเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบนะครับผม ไอ เป็นเห็ด ฤดูแรกนะครับของปีนี้เลยนะครับผมที่บ้านผมนะครับแม่สอดนะครับบนดอยสูงนะครับ เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกนะครับผมก็เราได้โอกาสนะครับชาวบ้านไปไปเก็บเห็ดมานะครับซึ่งโดยปกติแล้วก็เคยส่งกันมาอยู่ก็เลยถามว่าปีนี้จะรับไหมผมก็เลยบอกว่าส่งมาเลยจ้าคุณลุงคุณป้าทุกท่านจ้าเดี๋ยวผมจะไปโปรโมทช่วยขายให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นทาสเห็ดเผาะเราเป็นติ่งเห็ดเผาะกันนะครับมันอร่อยจริงๆครับผม เอามาต้มยำทำแกงนะครับผมอร่อยหมดเลยนะครับอันนี้นะครับเห็ดทำให้ดูนะครับว่ามันยังไม่แก่นะครับผมเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้ผ่าออกมานะครับยังอ่อนอยู่เลยนะครับเห็นไหมครับผมเราก็ได้มาจำนวนหนึ่งนะครับผมนี่แม่บ้านชาวชาวบ้านนะครับชาวบ้านส่งมาให้กันนะครับนะครับเราก็บอกว่ามีเท่าไหร่นะครับส่งกันเข้ามานะครับผมแต่ว่าช่วงต้นฤดูนะครับเห็ดก็ยังมีไม่เยอะนะครับยังมีไม่เยอะแล้วก็หาค่อนข้างยากนะครับผมเราก็ รับซื้อนะครับให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทั้งหลายที่ไป ไปเก็บเห็ดกันนะครับเป็นอาชีพเสริมเนาะทำนาทำไร่บางทีนะครับฤดูกาลนี้นะครับผมราคาก็ไม่ได้ดีอย่างที่ตั้งใจนะครับแต่ก็ยังดีกว่าปีที่แล้วนะครับผมเราก็เลยนะครับให้ชาวบ้านนะครับไปหาเห็ดกันมาแล้วก็มาส่งกับเราเราก็ช่วยโปรโมทกันให้สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็นผู้ที่นิยมนะครับผมอาหารป่านะครับผมอาหารธรรมชาตินะครับผมนะครับไปต้มยำทำแกงกินนี่นะครับอร่อยนะครับปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวปีเดียวมีแค่ครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับนี่เราก็มาทำการนะครับคัดแยกนะครับแล้วก็มา เขาเรียกอะไรอ่ะนี่ผมกำลังจะมาตากลมนะครับผมนะครับเพื่อไล่ความชื้นออกมาหน่อยจะได้เวลาจัดส่งนะครับถึงมือเพื่อนๆเนี่ยนะครับเห็ดจะไม่ขึ้นราเสียหายนะครับเราต้องไล่ความชื้นเพราะเก็บมาบางทีมันชื้นมากนะครับเราจะไม่ทำความสะอาดนะครับเพราะการทำความสะอาดเนี่ยทำให้ มีความชื้นสูงและเห็ดอาจจะเกิดเชื้อราในระหว่างการขนส่งได้เพราะฉะนั้นเราต้องมาเปิดพัดลมไล่ความชื้นนะครับเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับแบบบ้านๆภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับตากทิ้งไว้สักหนึ่งคืนนะครับตากทิ้งไว้สักหนึ่งคืนนะครับให้ความชื้นออกไปบางส่วนบ้างนะครับผมจะให้ไม่แฉะไม่เยิ้มเกินไปนะครับเราก็จากการมาทำมากันให้เรียบร้อยตามที่พี่น้องเห็นอยู่ตามที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะครับ เราก็ดูแลนะครับทุกขั้นตอนเรื่องความสะอาดนะครับผมเรื่องให้ถูกสุขอนามัยนะครับผมนะครับจำนวนที่ได้มาก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ประมาณสักสิบกิโลได้นะครับประมาณสักสิบกิโลได้เดี๋ยวเราจะขายกันนะครับผมกิโลละนะครับปีนี้นะครับราคาก็ออกมาต้นฤดูเนี่ยเราขายกันที่กิโลละเก้าร้อยบาทนะครับผมครึ่งกิโลห้าร้อยบาทนะครับผมถ้าขีดละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมเป็นราคานะครับขายส่งเลยนะครับผมขายส่งให้เลยนะครับผมโลละเก้าร้อยครึ่งโลห้าร้อยถ้าขีดละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับใครใครชอบนะครับผมก็เชิญครับผมสั่งกันมาได้เลยของมีจำนวนไม่เยอะนะครับมีไม่มากครับผมนะครับเป็นจำนวนจำกัดที่เราได้มานะครับผมนี่วิธีการนะครับเราจะมาชั่งกันอย่างนี้นะครับ ชั่งนี้ครับภาชนะนะครับเราจะมา ภาชนะของเรานะครับเราลบภาชนะออกแล้วนะครับภาชนะอันนี้นะครับนะครับไม่ได้รวมน้ำหนักภาชนะนะโอเคนะครับศูนย์อยู่นะแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ หนึ่งกิโล <coughs> ขอโทษครับหนึ่งกิโลนะครับผมเมื่อเรามาจะไล่ความชื้นออกแล้วนะครับ หนึ่งกิโลนะครับเดี๋ยวส่งไปหาเพื่อนๆเพื่อนๆบอกเอ๊ะทำไมมันไม่เต็มโลนะครับเราบอกเลยว่าหนึ่งกิโลเนี่ยเราคัดแยกไปนะครับแล้วก็ไล่ความชื้นออกแล้วนะครับหนึ่งกิโลนะครับดูสิครับจะเหลือน้ำหนักอยู่เท่าไหร่นะครับหนึ่งกิโลนะครับมีร้อยกรัมนะครับผม น้ำหนักก็จะเหลือประมาณ เก้าสิบกว่านะครับเก้าสิบหกกว่ากว่านะฮะเก้าสิบหกกว่ากว่านะครับหนึ่งกิโลนะครับจะเหลือประมาณเท่านี้นะครับผมนะครับ หนึ่งกิโลมีพันกรัมโทษทีครับหนึ่งกิโลมีพันกรัมก็จะเหลือเก้าร้อยกว่านะครับผมเก้าร้อยกว่าความชื้นหายไปบางส่วนนะครับผมเพราะฉะนั้นส่งไปนะครับไม่เต็มไม่เต็มนี่ก็อย่าหาว่าเราโกงนะครับเพราะน้ำหนักมันหายไปเราซื้อมาจากแม่จากชาวบ้านเนี่ยก็เราชั่งน้ำหนักกันมาเต็มเต็มจำนวนนะครับพอเรามาไล่ความชื้นเพื่อให้ไม่เกิดเชื้อราระหว่างขนส่งเนี่ยน้ำหนักก็จะหายไปบางส่วนบ้างนะครับผมอันนี้เป็นที่เข้าใจตรงกันนะครับหนึ่งกิโลเก้าร้อยบาทนะครับผมครึ่งโลห้าร้อยถ้าเป็นขีดขีดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมก็ลองดูครับว่าจะต้องใช้เท่าไหร่นะครับสั่งกันมาได้เลยนะครับวิธีการหีบห่อแพ็คของเรานะครับก็แพ็คอย่างดีนะครับผมเราใส่กล่องโฟมนะครับแล้วก็ ใส่ใส่ความเย็นนะครับตัวทำความเย็นไปให้นะครับผมเพราะฉะนั้นรับประกันความสดว่า สองถึงสาม วันเนี่ยถึงมือเพื่อนๆเนี่ยยังมีความสดอยู่แน่นอนนะครับผมไม่เสียหายนะครับมีความสด สะอาด สมบูรณ์นะครับผมถึงมือเพื่อนๆก็ไปแช่ช่องฟิตนะครับเก็บไว้กินต่อได้เลยสั่งกันทีก็อย่างบอกครับสั่งมาหนึ่งกิโลเลยนะครับผมจะได้เก็บไว้กินได้นะครับตลอดนะครับหลายๆเดือนนะครับจนกว่าจะกินกันจนเบื่อพูดง่ายๆนะครับเมนูทำได้หลากหลายครับผมจะต้มก็ได้นะครับจะเอาไปทอดเอ้ยไม่ใช่เอาไปอะไรนะยำก็ได้นะครับมีหลากหลายเมนูครับสำหรับเพื่อนๆที่กินกันอยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วล่ะเอาไปทำเมนูอะไรนะครับผมใครที่ก็ไม่เคยทานนะครับลองนะครับลองทานดูบอกเลยว่าอร่อยมันกินแบบเหมาะเหมาะมากเลยเอาไปต้มเนี่ยครับ ทำเป็นต้มยำก็ได้นะครับเป็นต้มอะไรอ่ะที่เขาเรียกกันนะผมก็เรียกไม่ถูกหรอกผมกินเป็นอย่างเดียวนะครับผมนี่คือวิธีการห่อของเรานะครับเราห่อกันแบบนี้ นะครับผมนะครับห่อกันสองชั้นเลยนะครับเพื่อจะให้ถึงมือเพื่อนๆเนี่ยนะครับอย่างอะไรอะสมบูรณ์นะครับมีความสดนะครับมีความกรอบมีความกรึบนะครับผมเห็ดที่เก็บมาเนี่ยชาวบ้านก็เก็บมาแบบว่าเห็ดที่แบบว่ามีความอ่อนอยู่นะครับผมนะครับเม็ดเล็กๆเราก็ไม่เอานะครับปล่อยให้เขาเป็นเชื้อเห็ดจะได้มีนะครับในโอกาสต่อไปให้เขาโตขึ้นนะครับผมเพาะพันธุ์ต่อไปนะครับถ้าเป็นเม็ดเล็กๆเราก็บอกชาวบ้านให้กบเก็บกบกบเอาดินกบนะครับเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับผมเม็ดเล็กๆเราไม่เก็บมานี่ก็เป็นออเดอร์ส่วนหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ